สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราจะมาปิ้งลูกชิ้นกันนะครับ
ไปชมกันเลยใช่ไหมเย่
ขอพักก่อน
อะไร <laughs> เขาพักก่อนใช่ไหมโอเคค่ะทุกคนนี่เป็นบรรยากาศนะคะของน้องๆนะคะ
มันจะพอดีไหมวะบอส
แก๊งนี้ก็เขาจะเสียบนะคะ แก๊งนี้ ส่วนแก๊งนี้ แก๊งนี้เขาจะปิ้งนะคะ ควบคุมโดยพี่หาวนะคะ
อย่าเพิ่ง
ไม่เลียงนี่แหละ
ควบคุมโดยพี่หาว
อีกแล้ว วาย
ระวังระวังระวัง
อาจจะมืดหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่า
มันจะมากินนี่ด้วยใช่ไหม
มันมันเริ่มแบบ
ร้อนอ่ะ
ดึกแล้ว
มันก็เขี่ยออกมา
เฮ้ยพลิกเลยพลิกดิพลิกดิ
มันไม่อ่ะ
หนูไม่พลิกตลอดละลูกเออหนูพลิกเรื่อยๆเลยหมุนคอยหมุนเรื่อยๆครับ
พอดีปะเฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยพอดี มันไม่เข้าอ่ะไม่ติ๊กออกมาเลยกัดดูมันยุบแล้ว
ไม่เข้าก็เอาชิ้นใหม่ครับ ไม่นี่ครับแม่ช่วย ชุบอ่ะอันนี้ลูกเดียวก็ได้โอเค
อาโม
คือปันปันกับบอสหัวชนกันนะคะ มีหัวเม่งเม่งเฮ้ยแสดงว่าปันหัวบางกว่าบอส
ไม่ติ๊กไม่ติ๊กดู
พลิกดิพลิกดิ
ไม่ติ๊กดูให้หน่อยว่ามันยุบลงไปแล้วยัง
เออมันยุบแล้วมันเริ่มยุบแล้วปันเยี่ยม
ก็ตัวเองนั่นแหละ
บอสบอสจะช่วยเขาพลิกไหมบอสมานั่งตรงนี้ เอาเลย
อุ้ยไม่
มันไม่ได้เป็นแผล
อันนี้สุกแล้วเอาสุกแล้ว
เอาสุกแล้ววางไว้ในถาดเลยเออวางไว้ในจานนั้นเลยโอเคอู้เก่งมาก เก่งอ่ะ พี่มังก็แก๊งของพี่มังก็ เสียบเสร็จแล้วใช่ไหมพี่มัง เยี่ยมมาก
ตอนเด็กๆน้องหอมเคยเคยปิ้ง
เอาเอาถาดนั้นมาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ให้พี่มังนั่งข้างถาด
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
ลูกเดียวอ่ะ
อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งทำฮอทดอกหมด
มันหลุดจากอันเนี้ย
ทำไมทำอะไร
จะทำหม่าล่าด้วยไง
เออ
มันอันนี้มันมีลูกเดียว
เออรู้ละ เนี่ยก็
เอามันยังเหลือใส่อีก
กระเจี๊ยบน้องหอมชอบกิน
จะหลุด
อันนี้สุกแล้วยัง
เหมือนจะหลุด
โอ้ยังยัง
พลิกเลยนะพลิกเนี่ยถ้าสูว่าเราเสียบไม่เป็นระเบียบใช่ป่ะมันก็จะพลิกยากหน่อยนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้
เฮ้ยเอามาหลบด้วยตรงนี้หน่อย
อ่าพี่มังกรมาแล้วครับพี่มังกรมาช่วยปิ้งแล้วครับ
ของเราเราเราทำเป็นใช่ไหมพี่ก่อน
พ่อค้าเก่าเอ้ยพ่อค้าเก่าไหมเคยไปช่วยน้าตาขาย ปิ้งลูกชิ้นนะคะเคยไปช่วยน้าตาแม่แผ่นดินนะคะขายปิ้งลูกชิ้นมานะคะพี่มังกร
พ่อพ่อค้าเก่า
พ่อค้าเก่า
พอแล้วฮอทดอกลงไปเท่านั้นแหละ
เอาปันหายไปไหนอะ
เราสุกแล้ว
นั่น
อ๋อโอเคพักได้ปันอะ
ไม่นั่งอยู่มืดอะไม่ไม่โดนยุงกัดเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพลิกน้องหาพี่เพิ่งพลิกไป
ค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกเรื่อยๆลูกอย่าให้ไหม้นะหน้าตัวเองเฮ้ยตอมไหม้อีกแล้ว
ไม่ มันไม่อยู่แล้ว
เอาเหรอเออเออพลิกอีกพลิกอันถัดไปด้วยดิ
พออย่าเพิ่งบอส
พลิก พลิกอันถัดไปด้วยดิลูก
พริกหน่อย
ฮอทดอกอ่ะฮอทดอกอ่ะตอม
ฮอทดอกแง่
เออนั่นแหละ
พริกหน่อย
พริกเลยพริกเลย
เฮ้ยชิ้นนี้ได้แล้ว โมยังไม่ได้โมยังไม่ได้
หอมจังเลย
แต่ของบอสอะไม่ละ
หอมจังเลย
โมหันหน้าเข้ามาดิลูกหันหน้ามาตรงถาดนั่นน่ะเออหันหน้ามา
ของใคร
เอ้ามันหลุดจากอันนี้แล้วไงที่ก็เสียบ
นี่กินได้เลยไหมเนี่ย
กินได้เลยพ่ออยากหรือยังหิวหรือยัง
หิวแล้ว
ไม่อยากกินชิ้นนี้แล้วอ่ะ
เออ
ได้ปะ
เอาพี่มังกรนะ
เอาไปเลย
อันนี้อันที่น้องเขาปิ้ง
ตอนถึงเท่าไหร่กัน
เอาไหมอ่ะ
อ่า
เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มโมเอาน้ำจิ้มอยู่หลังโมคุณให้หน่อย
นั่นไงพ่อช่วยแกะน้ำจิ้มช่วยฉีกถุงน้ำจิ้มหน่อย
นี่
นี่เอาถุงมาเอาถ้วยให้ยื่นให้พ่อโจ
นี่เสร็จแล้ว
น้ำจิ้มไก่
สภาพจะเป็นแบบนี้
นะมาแล้ว
อันนี้มันคือน้ำจิ้มเหรอโมคุณ
มาล่า
ไม่ใช่
น้ำจิ้มไก่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้
มาอย่าทำ
โอ้ยโมโมไม่รู้จักน้ำ
ทำมันดูเรื่อง
เอาถ้วยเอาถ้วย
จิ้ม
เออเอาถ้วยให้พ่อโจลูก
เอาไปทิ้งขยะ เอาไปทิ้งขยะเก็บถุงไปทิ้งขยะ
อ่ะปั้นนี่อีกลูก
เฮ้ยนี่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  จืม
เอาถ้วยนั้นให้พ่อสิพี่มัง
จืม
ตอมไม่พลิกเลยเนาะ
จืมอุ้ยดูชิ้นนี้ดิ
พี่มังกรเอาถ้วยนั้นให้พ่อดิถ้วยสีฟ้าอยู่หน้ามังกรอ่ะ
อันนี้สุกแล้ว
อุ้ย เริ่ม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 เฮ้ยอันนี้ก็เริ่มได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
เอาไปให้หมดแล้ว เฮ้ยอันนี้ได้แล้วเนี่ย
อ้าวไปโม่หยิบไปแบ่งกับหมูสับ
เฮ้ยมีบ้าง มีกัด
น้องหาวเอาจานเนี้ยทอยไปใส่ถาดไว้
มาเอามาไว้ฝั่งนี้
เออ
อ่ะเราเอา
กินนู่นเหรอไม่มากินนี่เหรอ
เทใส่ถาด
อ่ะ
กินไปกินไปใช่ไหม
อืมก็แล้วแต่เด็กน้อยทอยใส่ถาดไว้แล้วก็ปิ้งเสร็จก็เอาใส่
อืม อ้าวแตงล่ะ
แล้วก่อนต้องไปใส่นั่นน่ะดิ
จาน
ปันไปหยิบจานสองใบไป
โอเค
อันนี้เหมือนจะสุกแล้วเนี่ย
อ่ะ
บอกว่าฮอทดอกพอแล้ว
เออ
อันนี้เอาช่วย
อ่ะเอาไปทางเอาไปทางปิกัส
เอาไปใส่อันที่สุก
ปิ้งสุกแล้วใส่นี่ปิ้งสุกแล้วกินกันเลย
ใครอยากกินก็หยิบเลย
ว้าวไฟสว่างเพิ่มอีกมานิดนึงนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้สุกยังอ่ะพี่ อร่อยไหมที่น้องหาปิ้ง
คุณได้ <laughs> ได้ไงมันก็รสชาติเดียวกัน
แต่มันโคตรอร่อย
เอ้ยไม่ได้อร่อยธรรมดาใช่ไหมแต่มันโคตรอร่อยเลย
ได้แล้วบอสเอ้ย
โค
ได้แล้ว
ตรอร่อย
เอ้ยยัง
ไปปิ้งเลยเนาะ
นี่ไงเอาให้ใครกินสาหร่ายให้น้องหยิบด้วยลูก
ใครจะกินบ้าง
บอสไง
โมชอบกินอะไร
จานเอาใส่นี้
อ๋อฮอทดอกนี่ไงไม้นี้
พี่พี่ปีนให้
คือมันไม่ได้อะแม่มันมันสุกแต่ข้างบนอะ
ก็ ขยับ
หม้อนี่ไป แม่ไม่มาเลย
แบบนึง
อ่ะ ตัด
โมโมได้บอกแม่ไหมบอกแม่กับน้องไหมไม่ชวนแม่กับน้องมาด้วย
ไม่รู้แม่บอกว่าไม่มา
อ๋อ
ร้อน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 
เอาน้ำจิ้มตาม
เอาแตงนี้ใครซื้อมาเพิ่มอีกเนี่ย
เออว่านี่ดีเลยเชื่อ
จิ้มหน่อย
ย่า
เลย
พี่มังเอาแตงกับน้องสิลูก
จิ้มเลยจิ้มเลยด้านล่างไม่สุกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยบอสทำไมบอสไม่บังล่ะบอสเอ้ย
บ้านอันนี้ไว้ในครัว ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะไปไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย